มือถือ Redmi K80 Pro ใช้ขุมพลัง Snapdragon 8 Elite พร้อมแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับแบบชาร์จไร้สายเป็นครั้งแรก มีข่าว Xiaomi กำลังเปิดตัว Xiaomi 15 Series เร็วๆนี้ ยังไม่ทันไรครับ แบรนด์ย่อยอย่าง Redmi ก็เตรียมเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่เช่นกัน รอบนี้ก็ถึงตามือถือสุดคุ้ม Redmi K80 Series ในรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อม 2 รุ่นเลย ได้แก่ K80 และ K80 Pro ซึ่งรอบนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ซิลิคอนขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลย จากรุ่นเดิมนะครับให้เพียงแค่ 5,000 มิลลิแอมป์เท่านั้น โอ้ 6,000 มิลลิแอมป์นี้น่าจะใช้ได้ประมาณ 1 วันครึ่งเลยนะ ซึ่งทาง Redmi นะครับก็ได้บอกว่ามีความหนาแน่นของพลังงานของแบตเตอรี่ เป็นแบบประเภทลิเธียมทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากที่ K80 Pro จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุมากขึ้น และตัวเครื่องยังมีความบางเท่าเดิมอีกต่างหาก และนอกจากแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นแล้ว ด้านความเร็วในการชาร์จ ก็มีความระบุนะว่ารองรับชาร์จเร็ว 100 วัตต์เลย และอาจรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับด้านสเปคอื่นๆเนี่ยยังไม่มีเปิดเผยออกมาให้ทราบ แต่ดูเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง K70 Pro ก็ให้สเปคมาไม่น้อยเลย เป็นระดับเรือธงเลย และรุ่นใหม่นี้ก็น่าจะอัดสเปคมาแบบจัดเต็มไม่ห่างกันมาก ทั้งนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า Redmi K Series เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกนำชื่อในทำตลาด global แต่อาจจะถูกรีแบรนด์เป็นมือถือ Poco หรือ Xiaomi แทนครับ